อ่ะเห็นล่าสุดใช่ไหมทั้งคุณแม่และคุณลูกบอกอยากมีลูกคนที่สี่อยากมีน้อง
อยากได้
จริงเหรอจ๊ะ
ใครพูดนะ
คุณพ่อกับคุณลูกพูดป่ะครับ
ฮะ
คุณแม่กับคุณลูกนี่แหละ
แม่แหละแม่กับลูกเป็นคนพูด
เออ
เหรอ
ใช
นี่มาถามพ่อเลยว่าจริงเหรอเราก็จริงเหรอกลับไปเจอกัน
่
ไม่ใช่ คือเปรมเขาชอบมาแบบเปิดพุงเบนแล้วก็มาชอบเอาหูมาแนบแล้วบอกแม่ในนี้มีน้องใช่ไหม
เปรม อืม
แม่บอกไม่มีลูกมีแต่ไขมันแม่นี่แหละ
เออ
ลูกบอกมีน้องไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยบอกพอแล้วหนูไม่อยากเป็นน้องคนสุดท้องเหรออะไรเงี้ยบอกหนูอยากมีน้องอีกคนนึง
อืม
อ่า
แม่เลยบอกไปปรึกษาพ่อก่อนขนาดนี้เราไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นนะลูกอะไรเงี้ย
อืม
เออ
<laughs> 3 คนก็หนักแล้ว
หนักหนักหนักหนาแต่จริงๆก็อย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดมันมีอะไรแบบโชคดีขึ้นมาจริงๆไม่ว่าจะธุรกิจหรืออะไรก็ตามไข่ยังเหลือหนึ่งฟองเป็นผู้ชาย
เอ้ย
แต่ใส่ในหนูยังไหวเหรอ
เธอยังอยากได้อีกเหรอ
อ่ะแล้วเธอไม่อยากได้เหรอ
จะให้กูกินแกบใช่ไหมเนี่ย
ไม่แต่เบนก็เหมือนบอกว่าอยากมีลูกเยอะๆไงเบนก็เคยพูดเอง
สี่ไม่ไหวนะ
เออ
เคยบอกว่า
หญิงสองชายสองก็ดีนะพี่
คือจริงๆอะ
เนอะ
ถ้ารวยมากเลยนะ
ไม่เนอะว่ะ
จะมีเยอะๆเลย
แล้วเซ็งไหมล่ะ
มันใช้เงินเยอะ
ไข่เก็บไว้แล้วด้วยไม่ได้ปฏิบัติอีกแล้ว
<laughs> มันใช้เงินเยอะ
เออ
มันใช้เงินเยอะ
แต่จริงๆคือการที่เราให้การที่มีลูกเยอะมันมีความสุขจริงๆมันคือการเติมเต็มในทุกอนูเลยแต่ว่า
หันไปดูหน้าเมียก่อน
โอ้โห แต่ว่ามันก็เหนื่อยจริงนะกับการ
สนุกสนุก
เออ
ที่เราต้องเลี้ยงคนคนหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตมันก็เป็นเรื่องใหญ่
ใช่ตอนนี้ยังเด็กยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่โตยิ่งมันจะยิ่ง
นี่ยังไม่เหนื่อยอีกเหรอ
มันเหนื่อยคนละอย่างเหนื่อย
อ่ะตอนที่
แต่เงื่อนไข
คนละแบบ
ตอน
บอกว่าถ้าจะมีคนที่สี่จะต้องปฏิบัติการเองด้วยวิธีธรรมชาติไม่ใช่เหรอคะ
เออยังไงเห็นประกาศแล้วจะปฏิบัติกันเอง
ฮะ อาจจะต้องมีการ
กี้คะกี้ไม่ต้องแสดงออกขนาดนั้นก็ได้
อาจจะต้องมีการโทรหาหมอ
ว่า
อ่าว่าเดี๋ยวใส่ไปก่อนแต่เดี๋ยวให้หมอกระซิบเบนว่ามิกต้องปฏิบัติด้วยอะไรอย่างงี้แต่ใส่ไปแล้วเรียบร้อย
อ่า
แล้วนาทีที่พี่เป็นบอกว่าอยากมีอีกนี่ใจชื้นเลยไหมคะ
ใจชื้นใจชื้นแต่พอมานั่งคิดเองสองคนแรกปฏิบัติเองก็ได้เป็นผู้หญิงไงแล้วเปรมอยากได้น้องชายตอนนี้มันต้องเป็นแกมโกงแล้วว่าทำยังไงให้เราก็ได้รับผลประโยชน์ด้วย
เออซึ่งเรามีสูตร
ซึ่งเรามีสูตร
คือยืนยันว่ายังไงก็จะต้องเป็นกระบวนการปฏิบัติเองไปด้วยในนั้นในขั้นตอนนั้นต้องด้วย
ใช่
โธ่
แอบแฝงเรียกว่าเป็นการปฏิบัติของตัวเองแบบแอบแฝงทั้งที่ไข่มีอยู่แล้ว
ชีวิต น่า น่าสงสารจังเลยอ่ะ
อันนี้เธออยากมีลูกหรือเธออยากมี
เออ
something กับมี
อยากมี something กับเขา
ปรึกษาหมอที่โรงพยาบาลก่อน <laughs> โรงพยาบาลไหน
อ่ะมันเกิดยังไงขึ้นทำไม
เดี๋ยวไม่ใช่มิกปรึกษาหนูแหละต้องไปปรึกษา
เรียกว่าเราเก่ง
เออ
ปรึกษาหมอ
เพราะเห็นโกศินทร์บอกว่าจะยกเราเป็นกู
กูรู้แล้วเป็นกูรู้
อ๋อเป็นครู
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรามีสูตรเด็ด
มันมีสูตรเด็ด
อ่ะสูตรยังไง
สูตรเด็ดคือที่ผู้หลักผู้ใหญ่เคยให้ผมมาแล้วผมจำมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็สอนน้องๆทุกคนที่อยากจะมีลูกผู้ชาย
ไปเชื่อมัน
ว่า
ก็คือซ้าย5ขวา7ตรง11เสย2
เออ
แต่เราได้ลูกผู้หญิงมาสองคน
อ่ะ แต่ทำอย่างนั้นอ่ะได้ลูกสาวมา2
หรือต้องสลับสูตร
พูดไปงั้นน่ะ
หรือ มันอาจจะไม่ครบสูตร
พี่โกบอกว่าถ้าเขาได้เขาจะเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาพัน
อะไรนะ อะไรนะ
ได้
เขาได้ทำไหมสูตรเขาได้ทำไหม
ฮะ
ทำไหมไม่รู้อ่ะ
ตอนนั้นเหรอ
มันเป็นอารมณ์เนาะ
ถือว่าฟุกก็ก้มหน้าก้มตาไปไม่ยั้งแล้วตอนนั้นน่ะ
แต่
ไม่รู้
เออ
โกสินทร์เขายึดเอาไปใช้จริงๆนะเขา
เลย
โกศินเอาไปใช้จริงๆจดเลยแล้วโทรมาถามซ้ำ
ท่องเขาจดเลยเขาจดสูตรนั้นไว้เลย
โอ้อย่าไปเชื่อ
ด้วยพ่อ7 5 5อะไรไม่ใช่ซ้าย5ขวา7อะไรต้องมานั่งบอกใหม่แล้วอะไรนะจะเอาผ้าอะไรมาผูกนะ
เออ ผ้าสามสี
ป้าสามสี
ผ้าสามสีเจ็ด
ผ้า3 4มาผูกเลย
ถ้าได้จริงๆอ่ะ
ใช่
ถ้าได้จริงๆไอ้โก
ดี นี่ดีไม่ไปสอนมันนะเพราะว่ามี
เอ้ย
คล้ายๆกับสินแสคนหนึ่งบอกถ้าอยากได้ลูกชายอ่ะให้ห้อยขวาน <laughs> เดี๋ยวมันทำตาม
ให้ห้อยขวาน
เออ
ให้ห้อยขวาน
อ่ะ
เราก็บอกผมไม่กล้าครับเดี๋ยวมันบาด
อ่ะจริงๆจริงๆทำไมคุณแม่ถึงไม่ใจอ่อนให้คุณพ่อ
อะไรนะ
ปฏิบัติการเอง
นี่เดี๋ยวนะ
รักเขาเยอะ
เราสามารถพูดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอา
ทำไม อ่ะได้ทำไมพี่เบนถึงไม่ใจอ่อนให้เขาแบบว่าปฏิบัติการเอง
อะไรนะ
ลูกนอน
อันนี้เป็นคำถามที่ดี
ไม่ว่างไม่ว่างเพราะว่าใช่เวลานอนน่ะลูกนอน3 คน
เอ อ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อืม
มันไม่สะดวก
อืม
ยกไม่ได้เลย
เขามีลูก
ขยับ
มีลูกมีลูก
ประสบการณ์ตรง
ขยับแล้วมันรู้ตัว
อ่า
พอขยับแล้วมันแบบ
คือถ้าคนเรามันตั้งใจอ่ะมันทำได้ใช่ไหมกี้
บ้าน
ถ้าคนเรามันตั้งใจอ่ะ
บ้านใหม่มีลูกมีห้องลูกแล้ว
มีห้องลูกแล้ว
ก็หลังจากนั้น
ก็ต่อไปนี้คงต้องมีการล็อกประตูเกิดขึ้น
เออ
ยังไม่เคยล็อกประตูเลย
เคาะก็ รอไปอะไรอย่างงี้
เออ อ่ะเราเกลี้ยกล่อมผ่านสื่อไหมฮะ
เฮ้ย
อย่าใช้คำว่าเกลี้ยกล่อมใช้คำว่า กราบขอร้อง
<laughs> ทุเร
คือพี่มิกอยากมีจริงๆใช่ไหม
ศ
ฮะ
อยากมีจริงๆใช่ไหม
ลูก
อยากมี something
อยากมี something มากกว่า
เออ
ไม่ได้อยากมีคนที่
เนี่ย
แต่ลูกก็จริงๆก็
ไม่ได้อยากมี
อ่า
ลึกๆก็อยากจะมีแต่ก็อย่างที่เบนซ์บอกว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันแบบ
มันใช้ตังค์เยอะเนาะ
มันมั่นคงกว่านี้สำหรับการงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่น่าจะเป็นไปได้สูงแต่ที่คือคำถามว่าหนูยังอุ้มท้องได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่านี่ผ่าคลอด3
เออ อืม
ครั้งไง
ใช่ ไม่น่าได้แล้วแหละ
งั้นก็ ไม่เอาไม่อยากมีเมียน้อย
เฮ้ย
อุ้ยยังไงอ่ะ
เดี๋ยวซื้อตุ๊กตายางหน้าแบบนี้ให้ หน้าแบบนี้
เออ
เดี๋ยวจะหุยทำไมใจร้ายปะเนี่ยให้ตุ๊กตายางหน้าเหมือนเขาจะบ้าเหรอ
เอาหน้านี้เลยนะ
โอ้ใจร้ายมาก